สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปไซง่อน VIP นะคะ ของวันที่ 4 มกราคม 2565 นะ เด่น 7 7 ก็มี 71 73 77 78 0 ก็มี 03 06 07 09 6 ก็มี 65 67 68 69 9 ก็ 93 94 97 98 ส่วน 3 ตัวบน 003 203 877 356 467 698 คลิปทุกคลิปที่ทำออกมาก็คือไม่แนะนำให้เพื่อนๆ เล่นการพนันทุกชนิดนะ เป็นแนวทางวิเคราะห์ตัวเลข ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีเงินใช้กันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ เราจะได้ทำคลิปออกมา ให้เพื่อนๆได้ติดตามทุกวัน โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปังๆรวยๆนะคะ